ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 12 ตุลาคม ตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับสำหรับสภาวะอากาศของบ้านเราเป็นยังไงกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่ามีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากคือ 90.1 มิลลิเมตรขึ้นไป แทนค่าด้วยสีแดงได้แก่จังหวัดนราธิวาส จังหวัดยะลา จังหวัดปัตตานี จังหวัดสงขลา จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผม ส่วนใหญ่ซึ่งอยู่ในภาคใต้นะครับสำหรับพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักสีแดงครับผม ส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก ส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักคือ 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตรแทนค่าด้วยสีเหลืองนั้น ได้กระจายอยู่ทางภาคใต้ ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑลและก็ภาคกลางตอนล่างนะครับผม โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักได้แก่จังหวัดสตูล พัทลุง ตรัง นครศรีธรรมราช กระบี่ ภูเก็ต พังงา ระนอง ชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับผม รวมไปถึงเกาะสมุยครับ จังหวัดตราด จังหวัดจันทบุรี ระยอง ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี นครนายก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ นนทบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ราชบุรี กาญจนบุรีนะครับผม ส่วนที่อื่นๆนั้นค่อนข้างที่จะมีฝนตกน้อยนะครับ โดยเฉพาะทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับผมสำหรับวันนี้ประเทศไทยของเราโดยภาพรวมก็ยังมีฝนตก อยู่ในช่วงเวลาประมาณ 12-16 นาฬิกานะครับผม โดยกลุ่มเมฆฝนก็ได้เริ่มเข้ามาปกคลุม โดยเฉพาะทางภาคกลาง กรุงเทพมหานคร ภาคตะวันออก ภาคใต้นะครับ โดยเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ 12 นาฬิกานะครับผม โดยค่อนข้างที่จะหนาแน่นหรือชุกอยู่ในช่วงเวลา 14 15 16 นาฬิกานะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยกันครับผม ประจำวันที่ 12 ตุลาคม โดยลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ 12 ตุลาคม ตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่ามีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคกลางตอนล่างรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกมีฝนตกหนักบางแห่งสำหรับบริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อนมีความยังคงปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นในช่วงเช้า ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพอันเนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะครับผม สำหรับร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนบน ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยนะครับผมส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนโดยมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยประจำวันที่ 12 ตุลาคมตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับผม สำหรับทางภาคเหนือพบว่ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางลำพูนตากและจังหวัดกำแพงเพชรนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับทางภาคเหนือนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออก เฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นคาดการณ์ว่าอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 23-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมส่วนทางภาคกลางและภาคตะวันออกส่วนทางภาคกลางและ ภาคตะวันออกได้มีการพยากรณ์อากาศตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้พบว่าภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้องและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และจังหวัดสมุทรสาครนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกกันครับผม โดยวันนี้ภาคตะวันออกมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-27 องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้อง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ เราเลื่อนมาดูการพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ 12 ตุลาคม ตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้สำหรับทางภาคใต้กันครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่นะครับ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-34 องศาเซลเซียส มีลมแปรปรวนความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ แล้วข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับผม ฝั่งอันดามัน ฝั่งอันดามันวันนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่นะครับ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูลนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-33 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผมสำหรับเรือเล็กขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับผมบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะเป็นอันตรายได้ครับผมเนื่องจากมีคลื่นสูงตั้งแต่ 2 เมตรขึ้นไปนะครับเราขึ้นมาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 26-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาดูการคาดการณ์และพยากรณ์อากาศล่วงหน้าของทางกรุงเทพมหานครนะครับผม โดยวันพรุ่งนี้ วันที่ 13 ตุลาคม คาดการณ์ว่าอาทิตย์นี้ จนถึงวันที่ 18 ตุลาคม กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่นะครับผม โดยอุณหภูมินั้นสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 34 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 25 องศาเซลเซียสครับผม อาทิตย์นี้กรุงเทพมหานครก็มีฝนตกในลักษณะปานกลางครับ 60% ของพื้นที่นะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์ฝนของกรุงเทพมหานครใน 24 ชั่วโมงข้างหน้ากันครับผม พยากรณ์ปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมงข้างหน้าของกรุงเทพมหานครยังไม่ออกนะครับพ่อแม่พี่น้องต้องขออภัยด้วยครับผมเรามาวิเคราะห์โมเดลฝนกันครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทาง windy.com นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยพบว่าในช่วงตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเวลาประมาณ 10 โมง ประเทศไทยและสปป.ลาวไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม ส่วนประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝนอยู่ในบริเวณอ่าวไทยเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับ โดยค่อนข้างที่จะเป็นกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับผม พอเรามาดูในช่วงเวลา 11 นาฬิกาก็พบว่า ประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมอยู่ในจังหวัดทางภาคใต้และก็ภาคตะวันออกนะครับผมในเวลา 11 นาฬิกา โดยทางภาคใต้เริ่มตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างที่จะ ปานกลางนะครับผม ส่วนจังหวัดชุมพร จังหวัดระนอง พังงา จังหวัดภูเก็ต จังหวัดกระบี่ ตรัง จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่ในกลุ่มเมฆฝนในช่วงเวลา 11 นาฬิกายังอยู่ในลักษณะเล็กน้อยแต่ก็ค่อนไปทางปานกลางนะครับผมส่วนจังหวัดสตูล จังหวัดพัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส กลุ่มเมฆฝนค่อนข้างที่จะอยู่ในลักษณะปานกลางไปจนถึงหนักนะครับในช่วงเวลา 11 นาฬิกาสำหรับทางภาคใต้นะครับผม โดยภาพรวมภาคใต้ในช่วงเวลา 11 นาฬิกาคาดการณ์ว่าจะมีลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝน และ อาจจะมีฝนตกในบางพื้นที่นะครับ ส่วนทางภาคตะวันออกที่มีกลุ่มเมฆฝนนั้น กลุ่มเมฆฝนลักษณะปานกลางเกาะกลุ่มกันอยู่ตามริมฝั่งทะเลนะครับผมโดยเฉพาะจังหวัดชลบุรี จังหวัดระยอง จังหวัดตราดนะครับ ส่วนจังหวัดอื่นนั้นยังมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยอยู่ครับผมสำหรับทางภาคตะวันออก ส่วนภาคอื่นๆนั้นยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องรวมไปถึงสปป.ลาวด้วย ถ้ามีก็อยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ โดยเฉพาะทางภาคเหนือตอนล่างนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเวลาโมเดลฝนหรือกลุ่มเมฆฝนที่ปกคลุมประเทศไทยในช่วงภาคใต้และภาคตะวันออกนั้นก็ได้ปกคลุมลักษณะเดิมและก็ต่อเนื่องมาจนถึงช่วงเวลาประมาณ 14 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องก็คาดการณ์ว่าบริเวณจังหวัด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์มีฝนตกลักษณะที่ตกชุกนะครับผมแล้วก็ตกนานครับผมโดยคาดการณ์ว่าจะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามีกลุ่มเมฆฝนลักษณะปานกลางไปจนถึงหนักนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวส่วนจังหวัดแถวจังหวัดชุมพรระนองพังงากระบี่จังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดสงขลาจังหวัดตรังก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยอยู่ในลักษณะเล็กน้อยและค่อนไปทางปานกลางนะครับในช่วงเวลา 14 นาฬิกาส่วนจังหวัดพัทลุงสตูลสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสนั้นก็ยังอยู่ในลักษณะเดิมคือค่อนข้างไปทางกลุ่มเมฆฝนหนักนะครับผมปานกลางจนถึงหนักนะครับโดยภาพรวมของทางภาคใต้ในช่วงเวลา 14 นาฬิกาคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกในลักษณะตกค่อนข้างที่จะตกลงมาเรื่อยๆและก็ตกนานนะครับผมโดยกลุ่มเมฆฝนนี้ ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเวลาประมาณ 16 นาฬิกานะครับสำหรับประเทศไทย ในบริเวณจังหวัดทางภาคใต้ส่วนทางภาคตะวันออกนั้นก็เช่นกันครับอยู่ในลักษณะเดิมครับผมโดยมีฝนลักษณะปานกลางอยู่แถวทางจังหวัด ชลบุรีระยองจังหวัดตราดนะครับส่วนจังหวัดอื่นๆก็ยังอยู่ในลักษณะเล็กน้อยอยู่ครับสำหรับจังหวัด ทางภาคตะวันออกส่วนกรุงเทพมหานครในช่วงเวลา 14 นาฬิกามีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยครับผมภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนใหญ่ไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับในช่วงเวลา 14 นาฬิกาเรามาติดตามในช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกาซึ่งเป็นช่วงที่มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นสำหรับประเทศไทยวันนี้นะครับพอมาดูโมเดลฝนในช่วงเวลา 15 นาฬิกาโดยภาพรวมก็พบว่าประเทศไทย มีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมกระจายเกือบทั่วทั้งประเทศนะครับผมตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงปานกลางและก็หนาแน่นครับมี3ระดับนะครับผมโดยเฉพาะทางภาคใต้นั้นมีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างที่จะหนาแน่นอยู่แถวบริเวณจังหวัดกระบี่จังหวัดพังงาจังหวัดสตูล จังหวัดตรังแล้วก็เลยไปถึงจังหวัดพัทลุงครับเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับผมในช่วงเวลา 15 นาฬิกาและก็อีกกลุ่มหนึ่งอยู่ทางจังหวัดนราธิวาสยะลาปัตตานีครับในช่วงเวลา 15 นาฬิกา คาดกันว่าจะมีฝนตกต่อเนื่องครับแล้วก็ค่อนข้างหนักในบริเวณนี้นะครับผม โดยในบริเวณของ จังหวัดตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปจนถึงนราธิวาสค่อนข้างที่จะมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมหนาแน่น ตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักนะครับในช่วงเวลา 15-16 นาฬิกาครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องในจังหวัดดังกล่าว ในบริเวณดังกล่าวเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาด้วยนะครับอาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากหรือน้ำล้นตลิ่งได้นะครับผมส่วนทางภาคใต้ ทาง ตอนบนตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีลงมาจนถึงชุมพรและนองนั้นมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยนะครับผมในช่วงเวลา 15 นาฬิกาโดยคาดการณ์ว่ากลุ่มเมฆฝนนี้ก็จะอยู่ไปจนถึงช่วงเวลาประมาณ 16 นาฬิกานะครับก็หมายความว่าแถวจังหวัดดังกล่าวนี้กลุ่มเมฆฝนได้สลายตัวไปนะครับผมอยู่ในลักษณะเล็กน้อยแล้วนะครับในช่วงเวลา 15 นาฬิกา ส่วนกรุงเทพมหานครและภาคตะวันออก นั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับผมโดยกรุงเทพมหานครส่วนใหญ่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะปานกลางปกคลุมทั่วพื้นที่นะครับในเวลา 15 นาฬิกาคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหรือฝนฟ้าคะนองในช่วงเวลา 15-16 นาฬิกาครับสำหรับกรุงเทพมหานครส่วนทางภาคตะวันออกนั้นส่วนใหญ่อยู่ในลักษณะกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับแต่ก็จะมีกลุ่มเมฆฝนปานกลางอยู่แถวทางจังหวัดจันทบุรี จังหวัดสระแก้วจังหวัดปราจีนบุรีฉะเชิงเทรานะครับผมส่วนจังหวัดอื่นๆนั้นอยู่ในลักษณะเล็กน้อยแล้วนะครับผม สำหรับทางภาคตะวันออกส่วนทางภาคกลางไล่ขึ้นไปนี้จะมีลักษณะกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยเสียเป็นส่วนใหญ่ครับผม สำหรับทางภาคกลางปกคลุมไปทั่วทุกจังหวัดครับภาคกลางในช่วงเวลา 15-16 นาฬิกานะครับผมแต่ก็จะมีหนักอยู่ตามแนวชายแดนนะครับเป็นหย่อมครับอยู่แถวจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ เป็นหย่อมอีกหย่อมหนึ่งอยู่ทางจังหวัดชัยนาทนะครับผมสำหรับทางภาคกลางส่วนจังหวัดอื่นๆอยู่ในลักษณะกลุ่มฝนเล็กน้อยครับ ในช่วงเวลา 15-16 นาฬิกานะครับผมเราขึ้นมาดูทางภาคเหนือก็พบว่าภาคเหนือตอนบนมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยเช่นกันนะครับในเวลา 15 นาฬิกาอาจจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผมถ้าตกก็อาจจะตกในลักษณะโปรยปลายครับสำหรับทางภาคเหนือตอนบนสำหรับทางภาคเหนือที่มีกลุ่มเมฆฝนในลักษณะเป็นหย่อมค่อนข้างที่จะปานกลางอยู่กลุ่มหนึ่งอยู่แถวทางจังหวัดตากนะครับผมจังหวัดตากทาง ที่ติดกับแนวชายแดนติดกับประเทศเมียนมาครับ กลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นเหมือนกันครับผมในเวลา 15 นาฬิกาของจังหวัดตาก พอเรามาดูกลุ่มเมฆฝนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็พบว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับ อาจจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผมกลุ่มเมฆฝนเบาบางมากนะครับสำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนั้น มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างที่จะ เล็กน้อยแล้วก็มีปานกลางอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับปกคลุมเกือบทุกจังหวัดครับผมสำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างโดยกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างที่จะหนักหรือปานกลางอยู่แถวทางจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์และจังหวัดบุรีรัมย์อาจจะเลยไปถึงจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมที่อยู่ที่ค่อนไปทางปานกลางนะครับส่วนจังหวัดอื่นนั้นมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยถ้าฝนตกก็อาจจะตกในลักษณะโปรยปลายครับผม ในช่วงเวลา 15-16 นาฬิกาครับส่วนสปป.ลาวในช่วงเวลา 15-16 นาฬิกา ก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับอยู่ทางลาวตอนเหนือนะครับผม แขวงพงสาลี หลวงน้ำทาบ่อแก้วชัยบุรีบางส่วนครับแล้วก็มีทางภาคใต้ ในลักษณะเล็กน้อยแล้วครับผมอยู่ทางอัตตปือ จำปาสัก เซกอง สาละวันนะครับส่วนที่อื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมีเมฆเป็นบางส่วนนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวลาวเรามาติดตามโมเดลฝนโดยกลุ่มโมเดลฝนนี้ลักษณะในช่วงเวลา 15 นาฬิกานี้ก็จะต่อเนื่องไปจนถึงเกือบจะถึงเวลา 17 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องและก็ยังอยู่ในจุดเดิมครับไม่ได้เคลื่อนตัวไปไหน นะครับสำหรับกลุ่มเมฆฝนสำหรับประเทศไทยและสปป.ลาวในช่วงวันเสาร์ที่ 12 ในช่วงเวลา 15-16 นาฬิกาครับผมพอเรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลา 17 นาฬิกาพอเรามาดูโมเดลฝนตรวจเช็คโมเดลฝนโดยใส่ข้อมูลจาก windy.com นั้นในช่วงเวลา 17 ในช่วงเวลา 18 นาฬิกากลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนาแน่นที่ปกคลุมประเทศไทยในช่วงเวลา 15 16 17 นาฬิกานั้นได้กระจายตัวออกไปแล้วนะครับผมโดยพบว่าในช่วงเวลา 18 นาฬิกานั้นประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยนะครับ และมีกลุ่มเมฆฝน ที่เบาบางหรือเป็น อาจจะ มีปานกลางเป็นจุดเป็นหย่อมนะครับอยู่แถวทางบริเวณทางภาคกลางนะครับผม แล้วก็กลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเล็กน้อยจนถึงปานกลางก็อยู่ทางภาคใต้ตอนล่างครับในช่วงนี้โดยไล่มาตั้งแต่จังหวัด พัทลุงสงขลา จังหวัดสตูล จังหวัดนราธิวาสจังหวัดยะลาปัตตานีครับส่วนจังหวัดอื่นๆของภาคใต้อยู่ในกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยแล้วนะครับผมในเวลา 18 นาฬิกาส่วนทางภาคกลางที่มีกลุ่มเมฆฝนนั้น ก็อยู่แถวทางจังหวัดสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาสิงห์บุรีชัยนาทอ่างทอง จังหวัดสระบุรีลพบุรีครับผมรวมไปถึงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในลักษณะเล็กน้อยแต่ก็มีบางจุดที่อยู่ในลักษณะปานกลางครับผมโดยกลุ่มเมฆฝนกลุ่มนี้ก็ได้เคลื่อนได้ปกคลุมลักษณะเล็กน้อยต่อเนื่องไปจนถึงภาค ตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางนะครับเช่นแถวบริเวณจังหวัดชัยภูมินครราชสีมา ขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์สกลนคร มุกดาหาร อาจจะรวมมาจนถึงจังหวัดยโสธรครับแต่ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยครับผมคาดการณ์ว่าถ้าตกก็อาจจะตกในลักษณะโปรยปลายนะครับ ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาหลังจากนั้นในช่วงนี้ประเทศไทย และสปป.ลาวก็จะไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับผมจะมีก็เป็นหย่อมเล็กๆน้อยๆนะครับไปจนถึงช่วงเช้าของวันที่ 13 ตุลาคมครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับการสรุปวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอยุติไว้ในช่วงเวลา 18 นาฬิกานะครับแต่โดยผลรวมแล้ว ตั้งแต่ 18 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าของวันที่ 13 นั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับผมโดยประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝนอยู่ในบริเวณอ่าวไทยเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับในช่วงค่ำคืนแต่ก็อย่าประมาทครับพ่อแม่พี่น้องอาจจะมีเข้ามาในลักษณะเคลื่อนตัวเข้ามาโดย ไม่ได้อาจจะมีกลุ่มฝนเคลื่อนตัวเข้ามานะครับเพราะว่าโดยเฉพาะทางภาคใต้เนื่องจากว่าในช่วงตอนค่ำคืนนั้น มีกลุ่มเมฆฝนที่ปกคลุมอยู่ในบริเวณอ่าวไทยค่อนข้างที่จะปานกลางจนถึงหนักในบางจุดนะครับผม โดยเฉพาะตอนเช้าตรู่ของวันที่ 13 มีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนักบริเวณอ่าวไทยตอนบนด้วยนะครับคาดการณ์ว่าอาจจะมีผลกระทบหรืออาจจะทำให้เกิดฝนตกในบริเวณชายฝั่งของทางอ่าวไทยนะครับจังหวัด ทางอ่าวไทยในช่วง ค่ำคืนครับผมเรามาสรุปการพยากรณ์อากาศประจำวัน ของประเทศไทยประจำวันที่ 12 ตุลาคม ตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้กันครับผม โดยพบว่าภาคเหนือคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางลำพูนตากและจังหวัดกำแพงเพชรนะครับส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น พ่อแม่พี่น้องทางภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาจจะได้รับผลกระทบจากอากาศเย็นในตอนเช้าตรู่นะครับผมโดยเฉพาะทางตอนบนของภาคและคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่นะครับโดยเฉพาะอยู่ในบริเวณจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนทางภาคกลางนั้นก็มีฝนตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งแถวบริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและจังหวัดสมุทรสาครนะครับผมพ่อแม่พี่น้องทางจังหวัดทางภาคกลางโดยเฉพาะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา <coughs> อยุธยาสิงห์บุรีอ่างทองก็ได้เริ่มได้รับผลกระทบจากน้ำเหนือไหลหลากลงมาแล้วนะครับผม โดยเฉพาะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งมีน้ำท่วมขังมานานแล้วนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับผมเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูน้ำหลากแล้วนะครับปลายฝนต้นหนาว โดยเฉพาะพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีนนทบุรี กรุงเทพมหานครก็จะเป็นพื้นที่รับน้ำมวลน้ำแล้วนะครับถ้าโชคดีก็จะ ท่วมน้อยครับผม เราต้องมาติดตามและลุ้นกันว่า น้ำเหนือหลากลงมาในช่วงที่น้ำทะเลหนุนหรือเปล่านะครับส่วนทางเรามาดู การพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกกันครับผมคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดนะครับผม ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่นะครับ อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งครับผมเรามาติดตามการสรุปพยากรณ์อากาศประจำวันของทางภาคใต้กันครับผม วันเสาร์ที่ 12 ตุลาคมภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยหรือฝั่งตะวันออก คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่นะครับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับผมส่วนภาคใต้ฝั่ง อันดามันหรือฝั่งตะวันตกคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและจังหวัดสตูลนะครับสำหรับทางพี่น้อง ชาวใต้ก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับได้มีการแจ้งเตือนจากหน่วยงานป้องกันสาธารณภัยนะครับผมปภ.ครับแจ้งเตือนว่าทางภาคใต้อาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะครับผมในช่วงนี้ โดยเฉพาะตั้งแต่จังหวัด สุราษฎร์ธานีไล่ลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับสรุปการพยากรณ์อากาศภาพรวมโดยย่อโดยอาศัยโมเดลฝนนั้นพบว่าประเทศไทยเรามีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาปกคลุมในช่วงเวลา 11 นาฬิกานะครับผมเริ่มตั้งแต่ 11 นาฬิกาและก็จะหนาแน่นเพิ่มมากขึ้นในช่วง 12 นาฬิกา 13 นาฬิกาก็หนาแน่นสูงสุดประจำวันก็อยู่ในช่วงเวลา 14 15 16 นาฬิกานะครับอาจจะรวมไปถึง17 นาฬิกาครับผมหลังจากนั้น กลุ่มเมฆฝนก็ได้กระจายตัวออกไปแล้วก็ประเทศไทยส่วนใหญ่ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนไปจนถึงเช้าตรู่ของวันที่ 13 นะครับผมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาด้วยนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวโดยเฉพาะในช่วงเวลา 13 14 15 16 17 นาฬิกาครับผมสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอยุติ และจบการพยากรณ์อากาศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดแชร์ขอให้ทุกท่านกดแชร์ไปเยอะๆครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับเนื่องจากว่าจำนวนชั่วโมงยังไม่เข้าเป้าครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับผู้ติดตามนั้นเข้าเป้าแล้วครับผมช่วงนี้ต้องการชั่วโมงครับ ชั่วโมงนาทีเพื่อจะเพิ่ม ให้เข้าเป้าตามกฎของ YouTube เขานะครับพ่อแม่พี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้อง มีบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินไหลนองทองไหลมากันทุกๆคนนะครับสวัสดีครับผม